สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การสำรวจข้อมูลของเราวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหุ้นที่กำลังร้อนแรงมากตัวหนึ่ง Palantir Technologies หรือว่า PLTR ครับ คือช่วงนี้ราคาหุ้นเขาก็ผันผวนพอสมควรเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งก็น่าจะทำให้หลายคนที่ตามอยู่หรือลงทุนไปแล้วมีคำถามมีข้อสงสัยกันบ้าง วันนี้เราเลยจะมาลองแกะข้อมูล PLTR จาก 2 มุมมองดูครับ มุมแรกนี่มาจาก YouTube ของคุณทอม แนชนะครับ เขาเป็นนักลงทุนระยะยาวเลย แล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวบริษัทนี้ ส่วนอีกแหล่งก็จะเป็นรายงานจาก Deepscope ครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 22 สิงหาคม 2025 อันนี้จะให้ภาพรวมทั้งปัจจัยพื้นฐานและก็สัญญาณเทคนิคด้วย
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาลองทำความเข้าใจกันว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับราคาหุ้น Palantir อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อน แล้วภาพรวมบริษัทตอนนี้ทั้งสั้น ๆ ทั้งยาวๆ เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วที่สำคัญคือเราจะมาดูด้วยว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีอะไรที่ดูขัดแย้งกัน หรือไม่ตรงกันบ้างหรือเปล่านะคะ
โอเคครับ งั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่คนพูดถึงเยอะสุดตอนนี้ก็คือ ราคาหุ้น PLTR ที่มันปรับตัวลงมานี่แหละครับ มีคำอธิบายจากแหล่งข้อมูลเราว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าอิงจากที่คุณทอมเนชเขาวิเคราะห์ไว้นะคะ การที่ราคาลงเนี่ยดูเหมือนจะมีสาเหตุหลักๆ อยู่สัก 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือการขายทำกำไรหรือ profit taking นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างปกติ คือพอหุ้นมันวิ่งขึ้นมาเยอะๆ นานๆ มันก็อาจจะมีแรงขายออกมาบ้าง เป็นการพักฐานไปในตัว แล้วก็อย่างที่ 2 นะคะ คือมันมีกระแสข่าวจากฝั่ง short seller อะค่ะ พวกที่เขาเก็งว่าราคาจะลง มีคนไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียใน X อะค่ะ บอกว่า เออ ราคา PLTR ตอนนี้มันสูงไปแล้วนะ ถ้าเทียบกับอย่าง OpenAI อะไรแบบนี้ ซึ่งคุณทอมเนชเขาก็เปรียบเทียบว่ามันคล้ายๆ กับตอนที่ Citron Research เคยทำกับหุ้น Nvidia เมื่อนานมาแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าประเด็นสำคัญที่คุณทอมเนชเขาเน้นก็คือ เขามองว่าปัจจัยพวกเนี้ยมันเป็นแค่sentiment ตลาด เป็นแค่ noise ระยะสั้นๆนะคะ ไม่ได้เกิดจากปัญหาพื้นฐานจริง ๆ ของบริษัทเลย คือไม่ได้มีข่าวว่าผู้บริหารเปลี่ยนหรือว่าเสียลูกค้ารายใหญ่ไปอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ฟังดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้น โดยเฉพาะหุ้นเทคที่โตเร็วๆ ความคาดหวังสูงๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ คือพอราคาขึ้นไปเยอะ ก็อาจจะโดนขายทำกำไรบ้าง หรือมีคนมาบอกว่าแพงบ้างเป็นธรรมดา แต่ตัวธุรกิจหลักจริง ๆ อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะกับหุ้นที่ปกติก็ผันผวนสูงอยู่แล้วอย่าง PLTR คุณทอมเนชเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มนะคะว่า หุ้นตัวเนี้ยเคยลงแรงมากๆถึง 50%ตอนเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เอง ก่อนจะฟื้นกลับขึ้นมาได้ แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ปีเดียวนี่บวกมา 400%นะคะ 5 ปีนี่ 1,600%เลย เพราะฉะนั้นการปรับฐานหรือ correction เนี่ย มันก็อาจจะมองเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวไม่ได้แปลกอะไรมากค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเรื่อง valuation เนี่ยแหละครับ การประเมินมูลค่าของ PLTR ที่มีคนบอกว่าสูงบ้างล่ะ wild บ้างล่ะ เรื่องนี้เหมือนข้อมูลจากสองแหล่งของเราจะให้ภาพที่ค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มเห็นความแตกต่างที่น่าสนใจ เอาฝั่งคุณทอมเนชก่อนนะคะ เขาก็ยอมรับนะคะว่า valuation ตอนเนี้ยมันสูงจริงแบบ richly valued หรือ wild อย่างที่ว่าเลย แล้วตัวเขาเองก็เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ด้วยว่า เอออาจจะเป็นจังหวะทยอยขายทำกำไรออกไปบ้างก็ได้นะ เพื่อลดความเสี่ยง แต่ถึงแม้จะมองว่าแพงนะคะ เขาก็ยังเชื่อมั่นในระยะยาวมากๆเลยค่ะ ถึงขั้นมองว่าหุ้นอาจจะไปถึง 500 หรือ1,000ดอลลาร์ได้ในอนาคต แค่ว่าราคาปัจจุบันตอนนั้นที่เกือบเกือบ200 ดอลลาร์เนี่ย มันอาจจะเร็วไปหน่อย เขายังบอกด้วยนะคะว่าจริง ๆ มันมีข่าวดีล่าสุดด้วยนะ คือการเซ็นสัญญากับฟูจิตสุตั้ง 100 ล้านดอลลาร์ แต่ข่าวนี้เหมือนจะโดนเรื่องราคาหุ้นตกกลบไปซะงั้น
อืม น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ข่าวดีออกมาแต่ตลาดสนใจเรื่องราคาตกมากกว่า
ใช่ค่ะ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลจาก Deepscope บ้างนะคะ ณ วันที่เขารายงานเนี่ย 22 สิงหาคม 2025 ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ 158.74 ดอลลาร์ รายงานเขาก็บอกเหมือนกันค่ะว่า PE เนี่ยค่อนข้างสูง อันนี้ตรงกัน แต่ที่น่าสนใจคือคะแนนคุณภาพโดยรวมหรือ Quality Score ที่ Deepscope ให้เนี่ยอยู่ที่ 54 เต็มร้อย ซึ่งเขาประเมินว่าคุณภาพโดยรวมยังไม่ค่อยดีหรือ not good overall ค่ะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ค่อยดีเลยเหรอครับ
ค่ะ โดยเฉพาะด้านสุขภาพการเงินหรือ financial health ได้แค่ 50 คะแนน แล้วก็ประสิทธิภาพการทำกำไร profitability efficiency score ได้ 58 คือกลางๆ ค่อนไปทางไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวเลขอื่นๆ อีกอย่าง ROE หรือผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นอยู่แค่ 4%เองค่ะ ซึ่งถือว่าต่ำนะ ถ้าเทียบกับ valuation ที่สูงขนาดนั้น แล้วตัวชี้วัดอื่นๆ ด้านการเติบโตกำไร ROE ROA ก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ที่ Deepscope เขามองว่าดีด้วยค่ะ
โอ้โห อันนี้คือชัดเลยนะครับ ความเห็นต่างที่ว่าฝั่งหนึ่งคือมองไปที่ story มองไปที่ narrative อนาคตที่น่าจะไปได้ไกลมากๆ ส่วนอีกฝั่งคือเอาตัวเลขณปัจจุบันมาวัด แล้วก็บอกว่าเออมันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับราคาที่ไปรออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือความน่าสนใจ What's fascinating here is มันคือการปะทะกันระหว่างเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตเทคโนโลยี AI ที่มันดูว้าวมาก ซึ่งมันก็ดึงดูดนักลงทุนสายยาว กับตัวเลขทางการเงินจริง ๆ ณ ปัจจุบันที่รายงานจาก Deepscope ชี้ว่า เออ มันยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงนะ โดยเฉพาะเรื่องกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ กับผลตอบแทนผู้ถือหุ้นที่ยังไม่เด่นเท่าราคาหุ้นนะคะ
ครับครับ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนอย่างคุณทอมแนชหรือนักลงทุนระยะยาวคนอื่นๆ เขายังเชื่อมั่นล่ะครับ ทั้งที่ valuation ก็แพงตัวเลขก็ยังดู ไม่ได้เปรี้ยงปร้างขนาดนั้น อะไรคือจุดแข็งที่ทำให้เขามองข้ามพวกนี้ไปได้
ค่ะ คุณทอมแนชเขาให้เหตุผลไว้เยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะลองจัดกลุ่มดูได้สัก 3 แกนหลักๆ เลยค่ะ แกนแรกเลยคือเรื่องเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าเหนือกว่าและแตกต่างค่ะ เขาเคลมเลยนะว่าเทคโนโลยี Palantir ดีกว่าคู่แข่งเป็น 10 เท่าเลย สามารถแก้ปัญหาข้อมูลที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิงมากๆ ที่เรียกว่า messy enterprise data นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ขององค์กรเลยนะ เขาบอกว่าแก้ได้เร็วมาก จากเป็นสัปดาห์เหลือแค่ไม่กี่วินาที แล้วก็ยังยืดหยุ่นทำงานกับ AI โมเดลได้หลายแบบด้วยค่ะ
โห10เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือที่เขาเคลมนะคะ แกนที่ 2 คือการเติบโต โดยเฉพาะฝั่งธุรกิจเอกชนที่กำลังมาแรงมากค่ะ จากเดิมที่เขาเก่งมากๆกับภาครัฐกลาโหมอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังรุกตลาดเอกชน โดยเฉพาะในอเมริกา โตถึง 93%เลยนะคะใน Q2 เขามีโปรแกรม Boot Camp ที่แบบว่าดึงลูกค้าเป้าหมายมาเข้าแคมป์แล้วทำให้เริ่มใช้ระบบได้เร็วมากๆ แล้วก็เพิ่งมีไตรมาสแรกที่รายได้เกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ คาดการณ์ทั้งปีโตเกือบ 50%มีดีลใหญ่ ๆ เข้ามาเรื่อย ๆ เลยค่ะ 160 ดีลเกิน 1 ล้านดอลลาร์ใน Q2 แล้วก็มีสัญญาระดับโลกอย่าง NHS ของอังกฤษ หรือกับกองทัพสหรัฐ ลูกค้าใหญ่ ๆ ก็หลากหลายมาก Airbus BP Hyundai ที่สำคัญคืออัตราการใช้จ่ายเพิ่มของลูกค้าเก่า หรือ Net Dollar Retention นะคะ สูงถึง 130%
130%นี่คือ หมายความว่าลูกค้าเก่าใช้เงินเพิ่มขึ้น 30%โดยเฉลี่ยเลยครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย ซึ่งมันสะท้อนว่าลูกค้าที่ใช้แล้วพอใจแล้วก็ใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็แกนที่ 3 คือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเรื่องความปลอดภัยและกฎระเบียบค่ะ ด้วยประสบการณ์ 20 กว่าปีในการออกแบบระบบให้สภาพแวดล้อมที่มันโหดๆ ต้องการความปลอดภัยสูงกฎระเบียบเยอะๆ high compliance high stress environments อันนี้เป็นจุดแข็งมากในยุค AI ที่เรื่องพวกนี้สำคัญสุดๆ
อืม จริงด้วยครับ
คุณทอมแนชเขาถึงกับเปรียบเลยนะคะว่า Palantir เนี่ยเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการหรือ OS สำหรับวงการ AI ในฝั่งซอฟต์แวร์ ในขณะที่ NVIDIA เป็นผู้นำฝั่งฮาร์ดแวร์ไปแล้ว มุมมองนี้แหละค่ะที่อาจจะทำให้คนยอมจ่ายพรีเมียมให้หุ้นตัวนี้ เพราะมองว่ามันคือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยุค AI นะคะ
การเปรียบเทียบเป็น OS นี่เห็นภาพเลยครับ มันทำให้ดูยิ่งใหญ่และจำเป็นมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลจาก Deepscope เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์หลักๆของเขาก็ดูจะสอดคล้องกับจุดแข็งพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Palantir Gotham ที่เน้นงานด้านความมั่นคง สืบสวน Palantir Foundry ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางข้อมูลให้องค์กร Palantir Apollo ที่ช่วยจัดการอัปเดตซอฟต์แวร์ในระบบที่ซับซ้อน แล้วก็ตัวล่าสุด Palantir Artificial Intelligence Platform หรือ AIP อันนี้แหละค่ะที่มาแรงมาก ช่วยให้องค์กรเอาพวก Large Language Models LLMs มาใช้ได้จริงแบบมีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะ
ฟังดูมีจุดแข็งเยอะจริง ๆ ครับ แต่แน่นอนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โดยเฉพาะกับ valuation ที่สูงปรี๊ดขนาดนี้ มีความเสี่ยงอะไรบ้างครับที่นักลงทุนควรจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
ค่ะ คุณทอมแนชเองเขาก็ไม่ได้มีแต่มุมบวกนะคะ เขาก็ชี้ความเสี่ยงไว้เหมือนกัน อันดับแรกเลยชัดเจนสุดๆ ก็คือ valuation ที่สูงมาก อย่างที่เราคุยกันมาตลอด อันนี้คือความเสี่ยงหลักเลยค่ะ
ครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
Execution risk นะคะ คือความท้าทายว่าจะทำได้ตามแผนไหม จะโตได้ตามที่ตลาดคาดหวังสูงๆ นี้ไปเรื่อยๆ ได้หรือเปล่า ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ regulatory risk อันนี้ก็สำคัญเพราะเขาทำงานกับข้อมูลอ่อนไหว กับภาครัฐเยอะ ถ้ากฎเปลี่ยนก็กระทบได้ แล้วก็การพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่หรือ client concentration ค่ะ ถึงแม้จะมีลูกค้าเยอะขึ้น แต่ถ้าลูกค้ารายใหญ่มากๆ หายไปสักราย ก็อาจจะกระทบรายได้เยอะเหมือนกันค่ะ
เข้าใจครับ แล้วในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคล่ะครับ จาก Deepscope ในวันนั้น 22 สิงหา ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ทางเทคนิคภาพมันจะออกมาแบบผสมผสมกันหน่อยค่ะ คะแนนจังหวะเข้าซื้อหรือ timing score เนี่ยอยู่ที่ 66 ก็ถือว่าพอใช้หรือโอเค แล้วสัญญาณโดยรวมเขาให้เป็น neutral คือเป็นกลางๆ ยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือลงแรงๆ ในระยะสั้น
Neutral คือยังไงนะครับ
ก็คือถ้าดูรายละเอียดนะคะจะเห็นว่าแนวโน้มระยะยาวกับระยะกลางเนี่ยยังเป็นขาขึ้น uptrend ชัดเจนอยู่ค่ะ แล้วตัว RSI ที่วัดความแข็งแกร่งของแนวโน้ม ก็ยังบอกว่าภาพรวมยังแข็งแรง
อืม
แต่ว่าแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยมันกลับเป็นขาลง downtrend ค่ะ แล้วเครื่องมือวัดอัตราเร่งหรือ Momentum Indicator ค่ะ ที่ช่วยดูว่าราคามันเปลี่ยนเร็วแค่ไหน ก็เริ่มส่งสัญญาณว่ามันอ่อนตัวลง
อ้าว สัญญาณขัดกันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นจุดที่ชวนตั้งคำถามเหมือนกัน ว่าสัญญาณที่มันผสมผสมกันแบบนี้ มันอาจจะบอกถึงความไม่แน่นอนในระยะสั้นหรือเปล่า คือภาพยาวยังดีนะ แต่สั้นๆ เนี่ยอาจจะกำลังพักตัว หรือยังหาทิศทางไม่เจอ ซึ่งถ้านักลงทุนที่เน้นจับจังหวะ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยในช่วงนี้นะคะ
โอเค เข้าใจแล้วครับ ภาพเทคนิคคือระยะยาวยังดูดี แต่สั้นๆอาจจะยังไม่นิ่ง กำลังปรับฐานอยู่ ทีนี้พอเราพิจารณาทั้งหมดเลย ทั้งความผันผวน valuation จุดแข็ง ความเสี่ยง สัญญาณเทคนิคที่ผสมผสมกันอยู่เนี่ย ในมุมของนักลงทุนแล้ว เราควรมองภาพรวม PLTR ยังไงดีครับ
ค่ะ มุมมองของคุณทอมเนสเนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นนักลงทุนระยะยาว เขาไม่ค่อยสนใจความผันผวนสั้นๆ เท่าไหร่ ตราบใดที่พื้นฐานระยะยาวยังดีอยู่ เขาก็ยังเชื่อมั่น เขาถึงกับบอกว่าถ้าหุ้นมันลงมาแรงๆอีกนะ เขาจะมองเป็นโอกาสซื้อเพิ่ม เพื่อลดต้นทุนเฉลี่ยเหมือนที่เขาเคยทำกับ NVIDIA ตอนราคาตกนะคะ
ซื้อตอนย่อว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ แต่เขาก็ย้ำตลอดนะคะว่าการลงทุนมันไม่มีอะไรรับประกัน100%คือ Palantir ก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่หวังได้เหมือนกัน อันเนี้ยต้องยอมรับความเสี่ยง แล้วถ้าเราไปดูข่าวสารล่าสุดจาก Deepscope ณวันที่ 24 สิงหานะคะ ก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่า Palantir เนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในความสนใจของตลาดมากๆจริง ๆ ค่ะ คือมีคนพูดถึงเยอะมากในหลาย ๆ แง่มุมเลย ทั้งเอาไปโยงกับ NVIDIA กับ AI ที่กำลังบูม ทั้งยกให้เป็นหุ้นเติบโตที่น่าถือยาวๆ มีเอาไปเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่นอย่างคริปโต XRP ก็มีนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ราคาในอีก 3 ปีข้างหน้าด้วย มันสะท้อนว่ามีความคาดหวังสูงมาก แล้วก็มีประเด็นให้ถกเถียงกันเยอะจริง ๆ เกี่ยวกับหุ้นตัวเนี้ยค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วถ้าให้ลองสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะพอพูดได้ไหมครับว่าไอ้ความผันผวนของราคาหุ้น PLTR ที่เห็นกันล่าสุดเนี่ย ดูเหมือนมันจะมาจากปัจจัยเรื่อง sentiment เรื่องการขายทำกำไร เรื่องเทคนิค มากกว่าจะเป็นสัญญาณอันตรายว่าพื้นฐานบริษัทมีปัญหาจริง ๆ
ใช่ค่ะ น่าจะพอสรุปแบบนั้นได้ในเบื้องต้นนะคะ คือเราเห็นภาพความขัดแย้งที่ชัดเจนมาก ระหว่างมุมมองระยะยาวที่เดิมพันกับเทคโนโลยี กับเรื่องราวการเติบโต โดยเฉพาะในยุค AI ที่ Palantir ดูมีตำแหน่งที่ดีมากๆ กับอีกด้านคือข้อมูลการเงินจริง ๆ และ valuation ณ ปัจจุบันที่มันยังเป็นความท้าทายยังมีคำถามอยู่ บริษัทมีจุดแข็งที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ ทั้งเทคโนโลยี ฐานลูกค้า ความเชี่ยวชาญ แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงทั้งเรื่อง valuation ที่สูงลิ่ว ความท้าทายในการทำให้ได้ตามเป้า แล้วก็สัญญาณเทคนิคสั้นๆ ที่ยังดูไม่ค่อยแน่นอนนัก
ครับ
ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ เคสของ Palantir เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ ที่สะท้อนความท้าทายของการประเมินมูลค่าหุ้นเทคที่โตเร็วๆ คือตลาดมักจะให้ราคาความคาดหวังในอนาคตสูงมาก ซึ่งมันก็ออกมาในรูป valuation ที่แพงลิ่ว แต่ก็ต้องแลกมากับความผันผวนที่สูงตามไปด้วย แล้วความท้าทายใหญ่หลวงของบริษัทก็คือ ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานด้วยตัวเลขจริง ๆ ให้ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มันสมเหตุสมผลกับความคาดหวังเหล่านั้นในระยะยาวให้ได้นะคะ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ งั้นสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้กับทุกท่าน ที่สนใจเรื่องนี้ได้ลองไปขบคิดกันต่อเองนะครับว่า ในการพยายามประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Palantir เนี่ย ที่มันมีทั้งเรื่องราว AI ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ แต่ตัวเลขการเงินอาจจะยังตามไม่ทันท่ามกลางความคาดหวังที่สูงลิ่วแบบนี้ เราควรจะให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากที่สุดครับ ระหว่างศักยภาพของเทคโนโลยีของแพลตฟอร์มที่มันดูมีอนาคตมาก ๆ หรือว่าการเติบโตของลูกค้าของสัญญาใหญ่ ๆ ที่เริ่มจับต้องได้มากขึ้นเรื่อย ๆ หรือว่าเราควรจะยึดกับตัวเลขผลประกอบการทางการเงินในปัจจุบันที่มันสะท้อนความสามารถในการทำกำไรจริง ๆ กันแน่เป็นคำถามที่น่าจะไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดแค่ข้อเดียวนะครับ แล้วแต่ละคนก็คงต้องหามุมมอง หาคำตอบของตัวเองกันดูครับ